รัฐบาลชุดนี้เนี่ยจะอยู่ได้ถึงสิ้นเดือนสิงหาคมไหม
ไม่ถึง ประเทศไทยกำลังเหมือนเรือที่มันกำลังจะจม ผู้คนมองไม่เห็นอนาคตเลย ถ้าอุ๊งอิ๊งเป็นผู้บริหารประเทศต่อไป
เป็นรัฐบาลที่กอดคอกันแล้วมือซ่อนมีดไว้ข้างหลัง
อย่ากระพริบตา
รัฐบาลชุดนี้เนี่ย จะอยู่ได้ถึงสิ้นเดือนสิงหาคมไหม
คำว่ารัฐบาลชุดนี้อยู่ที่คุณตีความว่าตัวอุ๊งอิ๊ง หรือครม.ชุดนี้
เอางี้นายกรัฐมนตรีที่ชื่ออุ๊งอิ๊งจะอยู่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมไหม
ไม่น่าจะถึง แต่ครม.ชุดนี้ คงจะปรับเร็วๆนี้นายทุนใหญ่เขาสั่งไว้แล้วว่าต้องปรับภายในวันที่สิบห้า
ปรับครม.ยังไงอุนายกอยู่ไม่ถึงสามสิบเอ็ดสิงหานายกไปมันก็ไปทั้งชุดอะ
เอาค่อยๆไปทีไงตอนนี้ปรับครม.เฉยๆนะ อุ๊งอิ๊งอยู่
ถึงไม่แต่อาจารย์บอกอยู่ไม่ถึงสามสิบเอ็ดสิงหา
ผมเชื่อว่าไม่ถึง แต่ปรับตอนนี้ปรับไปก่อนปรับแล้วอยู่ไม่ถึงสามสิบเอ็ดสิงหา
ครับ แล้วอาจารย์คิดว่า
คุณคุณลองดูนะมันมีมันมีปัจจัยเยอะแยะหมดเลย การปรับครม.ครั้งนี้มันมีความแตกแยกกันในพรรคเยอะแยะหมด
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทย
รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติ
ครับ
โอ้มันขัดแย้งมันแตกกันพินาศหมดเลย
มันแตกละเอียดกันไปหมดนะ
มันจะไปด้วยกันได้กี่น้ำอันที่สองอุ๊งอิ๊งเองคนมันจะรับได้มากน้อยแค่ไหนศรัทธาต่อผู้นำประเทศ มันไม่เหลือผู้คนมองไม่เห็นอนาคตเลยถ้าอุ๊งอิ๊งเป็นผู้บริหารประเทศต่อไปมองไม่เห็นอนาคตประเทศนะไม่ได้มองไม่เห็นอนาคตอุ๊งอิ๊งนะ ประเทศพินาศ เมื่อประชาชนไม่ศรัทธาคุณไปพูดที่ไหนคนเฮทุกทีเวลาคุณยับอุ๊งอิ๊งคนก็จะชอบมากเลย เพราะฉะนั้น จะอยู่อย่างไรสว รวมทั้ง พรรคภูมิใจไทย
ครับ
กำลังต้องคดีสำคัญก็คือ ร่วมกัน บิดเบือนการได้มาซึ่งสว
คดีหัวเลือกตั้งสว
คดีหัวเฉยๆพอว่าแต่ เพราะว่าไอ้ระบบการเลือกสวเนี่ยมันเป็นระบบให้เขาเนี่ยต้องตกลงกัน
ครับ
ผมคุณเลือกคุณคุณเลือกผมก็ถือว่าหัว
ครับ
แต่เป็นการตกลงกันที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องมีเงินตรามี
ฟอกเงิน
มันมีการเอาเอาเงินไปจูงใจและมีโพย และคุณรู้ไหมว่าคนที่โดน พรรคภูมิใจไทย
ครับ
กรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทย เนวินชิดชอบกรุณาชิดชอบถูกกล่าวหาหมดเลย
อืม
แล้ว ทั้งสวอีกหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนบวก สำรองอีกสอง รวมทั้งกกตบางคนเลขากกต
ครับ
แล้วมันจะไปยังไงเนี่ย แล้วขณะเดียวกันคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยอัยการกับกกต.กำลังจะล่อภูมิใจไทย ไม่รู้ว่าเพื่อไทยอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
ดี เอส ไอ ก็ล่อภูมิใจไทย
ดี เอส ไอ ล่อภูมิใจไทยมันอะไรกัน
คือมันก็เป็นรัฐบาลที่กอดคอกันแล้วมือซ่อนมีดไว้ข้างหลัง
เออถ้าดีที่สุดสำหรับบ้านเมือง
ครับ
เราเอาหวังสูงสุดไว้ก่อนนะ
ครับ
และจะเป็นจริงหรือไม่เดี๋ยวคราวหน้าเรามาวิเคราะห์กัน
ครับ
ทักษิณถูกตัดสินว่ายังไม่ได้จำคุกจริง
กลับไปจำคุกใหม่
กลับไปจำคุกใหม่ ไม่ว่าจะหนีหรือไม่หนีบ้านเมืองดีขึ้น
คือจบละสำหรับยุคสมัยของทักษิณ
นะ และมาตราหนึ่งสี่สี่ ตามรัฐธรรมนูญ ที่ห้ามไม่ให้ไป แปรยติโอโยโอนหนี้โอนเงินที่จะไปงบประมาณที่จะไปใช้หนี้
โอนเงินที่จะจ่ายหนี้
เอาไปแจก ถ้าอันนี้โดนโอ้โดนทั้งคณะรัฐมนตรี
โอ้ถ้าอันนี้โดนนี่มันคือ reset การเมืองไทยเลย โดนกันเป็นร้อยคนเลย
ถ้าโดนรัฐมนตรีไปสสไปกรรมาธิการ
สสซีกรัฐบาลทั้งหมดไป
กรรมาธิการไป ที่ที่ไปเห็นด้วย
ครับ
กรรมาธิการฝ่ายค้านด้วยสวไปจำนวนหนึ่ง อันนี้คือ reset โอ้อันนี้บ้านเมืองจะจะ วิเศษเลย
ครับ
มีคนบอกเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นใครจะเป็นคนบริหารประเทศในเมื่อนายกก็ไปไปหมด ปลัดกระทรวงทุกกระทรวงเป็นผู้บริหารกระทรวงชั่วคราว
เป็นรัฐมนตรีก็ทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่แทน
ทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่และให้เลือกกันหนึ่งคนมาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี
ครับ
และให้มีการจัดการการเลือกตั้งหรืออะไรต่อไป แต่ปัญหาติดอยู่นิดเดียวสวเนี่ยไอ้ระบบสวเนี่ยมันยังใช้ไม่ได้
มันต้องแก้รัฐธรรมนูญเรื่องสวอาจารย์ เพราะว่าเรามีระบบการเลือกมาการเลือกตั้งสวที่ พิสดารที่สุดในโลกเลย
ตกลงจะแก้ยังไงถ้ามันมีรัฐาธิปัตย์ซึ่งผมก็ไม่อยากจะเห็นใครประกาศตัวเป็นรัฐาธิปัตย์
สถานการณ์การเมืองไทย ครับ
ประกาศยกเว้นรัฐธรรมนูญบางมาตรา
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เราเราไม่ต้องการให้มีการรัฐประหารอีกแล้ว
เช่นการได้มาซึ่งสว ไม่ก็นั่นนะสิ
ครับ
ยกเว้นบางมาตราที่เหลือดำเนินการต่อไปเอออันนั้นอันนั้นก็ตัดปัญหาเรื่องสวไป แล้วก็มีบางมาตราที่มีปัญหา
แต่มันทำอย่างนั้นไม่ได้ คนที่จะประกาศยกเว้นบางมาตราได้ก็คือ
รัฐาธิปัตย์
ซึ่งต้องมีการรัฐประหาร ซึ่งเราไม่ต้องการเห็นไงครับ
แล้วถ้าเกิด ถ้าเกิด ว่างเว้น แล้วไม่มี รัฐมนตรีและนายก และถ้าไม่ใช่เอาปลัดกระทรวงมาทำหน้าที่แทนไปก่อน ก็ต้องทำตามมาตราห้า ก็คือเป็นไปตามประเพณี ที่เคยปฏิบัติ
อืม
ไอ้ประเพณีที่เคยปฏิบัติในรัฐธรรมนูญเนี่ยเคยกำหนดไว้แล้ว และมีวรรคสามวรรคสี่วรรคห้าถัดมาว่าประเพณีนี่คืออะไรให้เอาบรรดาผู้ ผู้นำองค์กรอิสระทั้งหลายศาล มาตกลงกันว่าประเพณีคืออะไรแต่ตอนที่จะลงประชามติดันตัดทิ้งหมดเลยตรงนี้
อืม
ตกลงประเพณีคืออะไรก็มาถึงก็ดูแล้วบางคนก็บอกสิบสี่ตุลา
บาง
หลังสิบสี่ตุลาก็มีนายกพระราชทาน
อ่าบางคนไม่ได้ถึงนายกพระราชทาน
อ่าก็ก็ว่าไป เพราะฉะนั้นเมืองไทยตอนนี้อยู่ในช่วงวิกฤต ที่จะต้องมีการเปลี่ยนผ่าน อย่ากระพริบตา ผมคิดว่าประเทศไทยกำลังเหมือนเรือที่มันกำลังจะจม และถ้าคุณได้คนบริหารเรือบริหารผู้นำที่บริหารเรืออย่างนี้เนี่ย ผมคิดว่าคนมันเตรียมจะกระโดดน้ำนะครับหนีสละเรือนะครับมันอยู่ไม่ได้นะครับ
คราวนี้หลายพรรคหลายคนหลายสสก็คงเตรียมแล้วล่ะครับอาจารย์